สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ มานั่งตากแดดนำกันจักหน่อยแม่นบ่ อยู่สวนหลังบ้านเด้อจ้าเด้อ สวนหลังเฮือนจ้า มาค่ะ อากาศดีขนาดเลยค่ะ ตากแดดค่ะ ตากแดดจ้า ตากแดดค่ะ สบายดีกันเมิดบ่ค่ะ เพื่อนๆทุกบ้านทุกคนกัน โอ้ จับขากล้องค่ะ เจ้าเนาะ มันน่ะล้ม เพราะว่าลมแฮงเนาะค่ะเนาะ ลมพัดดีๆค่ะมื้อนี้ อ่ะ มาเด้อจ้ะเนาะ นั่งตากแดดนำกันเนาะค่ะเนาะ หาเรื่องมาคุยก็แม่ค่ะ มีเรื่องแต่เด้ <laughs> อากาศดีๆ ซินี้ก็ ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็ได้อัดคลิปทำคลิปแม่นบ่ค่ะ กับมื้ออากาศสดชื่นเนาะค่ะเนาะ ดอกมงดอกไม้ก็บานค่ะ อยู่นี่ก็บาน นำเฮือนเอื้อยนี่ ตรงนี้ทางนี้ก็เป็นจ่อมน้อยๆก็เป็นดอกไม้บานสีชมพู สีส้มค่ะ สีส้ม สีเหลืองผสมกันกับสีเขียว แต่บ่ได้ใส่กล้องนะคะเด้อ เพราะว่ามันน่ะลายตาเนาะค่ะเนาะ แฮ่งใส่หื้อฟัง ทางหลังนี่ก็ดอกกุหลาบออกช่อ เบอร์ไม้ก็ป่งยอดเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ดอกไม้กำลังขึ้นเต็มค่ะ กำลังออกเป็นต้นน้อยๆขึ้นก็งามตาเด้อค่ะ ลมพัดเย็นๆซะเนาะค่ะเนาะ กล้องก็ตั้งสีเบี้ยวๆ ก็เอาแบบเบี้ยวๆเลยแม่นบ่ค่ะ บ่ได้ปรับดอกค่ะ อ้าย ฟังพี่นกร้องเพลงก็ฟัง บรรยากาศสดชื่นค่ะ วิตามินดีเนาะค่ะเนาะ แสงแดดกับผิวพรรณ เฒ่ามาแล้วก็วัยคุณโสนี่ก็ ผิวก็แห้งเหี่ยวเด้อค่ะ ก็ต้องดูแลตัวเองแม่นบ่ค่ะ เป็นตามวัยเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ติดอก ป๊าดติโธ่ อากาศคือมาดีปานนี้ค่ะ อากาศคักขนาดเลย อากาศดีคนก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ เอ่ยว่านี่คนก็ชื่นบานว่างั้นเถอะปะ มันเป็นอากาศที่ว่าพอดีพอดีซี้ค่ะ บ่ฮ้อน บ่ฮ้อนเกินไป บ่เย็นเกินไป ลมก็พัดเนาะค่ะเนาะ อากาศก็สดชื่น บ่ได้มีกลิ่นหั้นกลิ่นนี้ เฮาต้องปิดจมงจมูกว่างั้นเถอะปะ กอไม้ก็เขียวค่ะ ดอกไม้ก็บานเนาะค่ะเนาะ นกก็ร้องเพลง ผีเสื้อก็บินว่างั้นเถอะ ถ้ามื้ออากาศที่สดใสแบบนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ ให้อยู่นานๆ แม่นบ่คะ ให้อยู่เหิงๆ จั่งได้ เอ้ยก็ว่ามันก็มีความสุขเด้อค่ะ เอ้ยตุ๊กตาว่า เบิ่งธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ความเปลี่ยนแปลงของแต่ละฤดูกาลก็ให้ความสุขเนาะค่ะเนาะ ตามภาษาบ้านๆ อีกแบบหนึ่งแม่นบ่คะ เบิ่งฟังเสียงลมพัดเด้อค่ะ สะออนเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องขอบคุณธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าเพิ่นให้ความสุขทางใจตอบแทนแม่นบ่คะ ป๊าดติโธ่ มองฝูงนกบิน มื้อนี้ยังบ่ได้เห็นนกแก้วบินนะคะ เพิ่นก็มาแล้วค่ะ แต่ว่าเอ้ยบ่ได้สังเกต เอ้ยเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่อยู่ เอ้ยเตรียมของเอ้ยเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็เลยบ่ได้เบิ่ง เวลามันผ่านไป มันก็อีกเวลาหนึ่งเพิ่นก็ไปซี้ค่ะ โอ้ย มีแฮงขนาดเด้อจ้ะเด้อ นั่งตากแดดนี่ก็มีแฮง มีแฮงค่ะ อ่ะ อุ้ย มาค่ะ นั่งจิงก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ได้อันความสุนทรีเด้อค่ะ แม่นบ่ สุนทรีในการได้วิตามินดีเนาะค่ะเนาะ ได้เว้าได้คุยกัน ได้เห็นธรรมชาติลมพัด แดดออกว่างั้นเถอะปะ ท้องฟ้าบินด้วยอันเครื่องบินเนาะค่ะเนาะ นกก็ไปเป็นฝูงๆ ก็เบิ่งลมแหมค่ะ มีแฮงล้นเหลือ ดอกไม้บาน ลมพัดก็ความสุข ความสุขแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของอันแต่ละคนว่างั้นเถอะ สำหรับเอื้อย เอื้อยมักค่ะ ก็ต้องขอบคุณหลายๆ ที่ได้มานั่งอยู่จุดนี้เนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติก็สวยงามว่างั้นเถอะปะ ค่ะ เอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาทักทาย มานั่งตากแดดนำเอื้อยค่ะ ก็คือมีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่ ดูแลร่างกายด้วยจ้าเด้อ แล้วก็บอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ